วู้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนและนี่คือรีวิว ไอ ดี ตอนแรกของ patch สองจุดห้า นะครับผม ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง พอดีเลยนะครับ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับ ไอ ดี ของคุณ KATASAI นะครับผมศาลเจ้าที่เล้าโลมคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ดูท่าทางจะอวย Yae Miko ใช้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยมาจากกิจกรรมใน Facebook ตามหากองอวยยาเอะนะครับ ซึ่งก็ได้มาประมาณหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วเรามาดูการจัดทีมของ Yae Miko ใน ไอ ดี นี้กันนะครับ ซึ่งตีที่จัดอยู่ตอนนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากผู้สนับสนุนของช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับ ไปพบกับเขากันเลยครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ อ่ามาแล้วมาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีตัวอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมีแอบไปดูอบิสเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ดาว สามสิบ ดาวนะครับ ก็เผื่อจัดให้มันดูแบบดัน damage ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผม โอเค ตัวละครนะครับผมก็โอ้โห น่าจะเพิ่งมาเล่นช่วงหลังๆนะเพราะว่าตัว ห้า ดาวช่วงแรกไม่มีเลยนะครับ อาจจะแบบเริ่มเล่นตู้อายากะอะไรเงี้ย แล้วก็มีอายากะไรเดนโคโคมิ มีอิโตะด้วยนะครับ แล้วก็ Yae Miko นะครับ อ่าทีนี้มาดูอาวุธกันดีกว่า นี่เลยนะครับ อาวุธประจำตัวนะครับคากุรัสเวริตี้นะครับ ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ มีดาบของอิโตะด้วยนะครับ ดูเผินๆแบบนี้เนี่ยก็จัด สอง ตัว สอง ตี้ไปเลยนะครับ ยาเอะหนึ่งตี้ อิโตะหนึ่งตี้ไปเลยนะครับ ถ้าดูตามอาวุธนะครับ แล้วก็มีซาระที่ดูจะจัดเต็มอยู่ มีไรเดนนะครับ The Cash ขัดห้านะครับ นี่ก็น่าจะเทพนะครับ อายากะถือดาบไอดาบคราฟนะครับ ขัดห้าเหมือนกัน เอามาดูตัวละครกันดีกว่า เอ่อเอาดูยาเอะก่อนแล้วกันนะ ยาเอะถืออาวุธประจำตัวนะครับ ใส่เซตเป็น เฮ้ย เซตน่าสนใจนะครับ เซตสองชิเมนาวะและสองโนเบลสนะครับผม แล้วก็ talent เป็น สามหกแปด ก็คือช่วงนี้เนี่ยจะอัพ talent ได้แค่ประมาณนี้ เพราะว่ามันต้องรอบอสรายสัปดาห์นะครับ คือต้องไปลงไปตีบอสไรเดนทุกๆสัปดาห์ มันจะก็จะค่อยๆดันได้เพิ่มขึ้นนะครับ อัตราส่วนนะครับ crit rate หกสิบเอ็ด crit damage สองร้อยสามสิบแปด นะ เพราะว่าตัวอาวุธเนี่ยก็ทำให้ crit damage ค่อนข้างล้นนะฮะ ก็เป็นปกติของตัวละครที่ทำที่มันมีอาวุธ crit damage นะ เหมือนฮูเต๋าอะไรเงี้ย ทีนี้เนี่ยดูจาก artifact เนี่ยคืออัตราส่วนผมไม่ไม่มีปัญหานะ แต่เซต Noblesse กับชิเมนาวะเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ คือ yae เนี่ยใส่ artifact ได้หลายอย่างถูกไหมเราสามารถผสมผสานระหว่างเซต Attack เปอร์เซ็นต์เซตสายฟ้า แล้วก็เซต Elemental Burst นะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามีอาวุธประจำตัวนี้ ถ้ามีไอเนี่ยคากุรัสเนี่ย ผมก็แนะนำเป็น artifact เซตสายฟ้ามากกว่านะครับ เพราะอย่าง Elemental Burst เนี่ย คือมันแทบไม่ได้ประโยชน์จากอาวุธชิ้นนี้เลยอะถ้าถ้าจะเล่นสาย burst นะ ผมแนะนำเป็น The Visit The Visit อันนั้นอะสมุดสี่ดาว The Visit อะจะเหมาะกับสาย burst สุดๆไปเลยนะ อันนั้นเอาจริงเหมาะกับสาย burst มากกว่าสาย E อีกเพราะว่าสมุดเล่มนั้นอะออกมาปุ๊บมันจะได้ buff แป๊บหนึ่งที่เป็น buff ที่แรงมาก buff แรงกว่าอันนี้อีกนะแรงกว่าที่เห็นห้าดาวนี่อีกนะ แต่มันอยู่แค่สิบวิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นยาเอะใส่ The Visit อ่ะมันจะเล่นสาย burst ดีกว่าคือ E E E แล้วก็ Q แล้วก็ E E แล้วก็สลับหายไปเลยอะไรเงี้ย โดยที่เราอาจจะเน้น damage จาก Q มากกว่า เราก็สามารถใส่ Artifact Set Noblesse ได้นะครับ อาจจะเป็นสอง Noblesse สอง Attack หรือสอง Noblesse สองสายฟ้าก็ได้นะครับ แต่อย่างยาเอะที่มีอาวุธประจำตัวเนี่ยถ้าอยากอวยสุดนะ ถ้าเป็นตอนนี้นะ patch ปัจจุบันนะครับ ผมก็แนะนำเป็นเซตสายฟ้านะค่อนค่อนข้างมั่นใจว่า damage โดยรวมได้เยอะกว่าแน่ๆ เพราะว่า artifact เอ้ยอาวุธอันนี้เนี่ยบวก damage ธาตุถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถ้ามี artifact ที่แบบได้ damage สายฟ้ามาดันอีกอะโอ้โห มันก็จะยิ่งแบบแรงในส่วนของ skill E นั่นเองนะครับ แต่โดยรวมๆเนี่ยก็ถือว่า โอ้โห ปั้นแบบจัดเต็มนะครับผม Attack สองพันห้าร้อย นะครับ เอาเรื่องจัดๆ มาดูไรเดนต่อนะครับไรเดนใส่ The Catch แล้วก็เป็นเซตสี่ Emblem นะครับผมไรเดน ซี หนึ่ง ด้วยนะครับ หนึ่งแปดแปด โอ้ จริงๆไรเดนโอ้ไรเดนยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลย crit rate crit damage ก็พอได้นะ ถึง crit rate มันจะดูน้อยลงมาหน่อยนึง Energy Recharge ล้นไปหน่อยนะครับสำหรับ The Cat นะ ผมคิดว่าไรเดน The Cat เนี่ย เปลี่ยนนาฬิกาเป็น Attack ได้เลยนะครับ เออผมจะลองหาให้นะอันเนี้ยเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะ อันนี้อยู่ที่ซินหยัน ซินหยันไม่น่าจะได้เล่นอยู่แล้วหรือเปล่า นี่ไงซินหยันเป็น artifact เซตเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยน artifact นาฬิกาอันนี้เป็น เป็นอันนี้ ก็ crit rate ก็จะอยู่เท่าเดิมนะ crit damage ลดไปหน่อย แต่ได้ Attack เพิ่มนะครับ อ่าเห็นไหมก็อัตราส่วนดูดีนะ สองร้อยสามสิบเนี่ยผมคิดว่ายังเยอะอยู่นะ กับ Raiden The Cat นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใช้ได้เลยนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นไรเดนด้วยนะครับ ทีนี้ซาระ เอ่อซาระใส่เซตสี่ Noblesse โอ้โหเป็นซาระที่ปั้นเต็มมากตัวหนึ่งที่เคยมาเลยนะครับ จะว่าไปทำไมไม่คุ้นกับโบเหลืองๆตรงนี้เลยวะหรือผมไม่ได้สังเกต <laughs> โหซาระโหดมาก ว้ายนึกว่า ซี หก ซาระ ซี หนึ่ง นะครับ ผมยังคงยืนยันคำเดิมว่าซาระ ซี หนึ่ง ไม่น่าปั้นนะครับ แล้วก็ไม่น่าใส่เข้าทีมเลยนะ ไม่ไม่คุ้มเลยนะ ผมขอใช้คำว่าเลยนะ เพราะมันค่อนข้าง เพราะเธอคนนี้เนี่ย ถ้าถ้า ซี หก เนี่ยให้อภัยได้ ซี หก นี่เก่ง แต่ ซี หนึ่ง นี่คืออ่อนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหมนะครับ โคโคมิใส่ Prototype Amber แล้วก็เป็นเซตสี่เซตใหม่นะครับผม ก็โอเคเลือด สี่หมื่น นะครับ เล่นได้อยู่แล้ว อายากะ อายากะเซตน้ำแข็ง แปดแปดแปด นะครับผม เฮ้อายากะก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวนะ ขอขอผ่านตัวแนวๆนี้ไปนะ <laughs> เบนเนตถือเฟลเนียสขัดสี่โอ้โหเอ้ย แต่เบนเนตทำไมไม่ได้ใส่ artifact เซต Noblesse ล่ะ อืมดีแล้วนะครับ แต่ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับ ใช้คำว่าอย่างยิ่งนะ ให้เปลี่ยน artifact ครับ เปลี่ยนเป็นสี่ Noblesse นะครับ มันจะได้ buff คือ artifact เซตนี้เนี่ย เกิดมาคู่กับเบนเนตเลยก็ว่าได้นะ เพราะเนื่องจากว่ามันมัน buff เพื่อนดีมากๆเลยครับ แล้วถ้าเกิด อ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นสถานการณ์นี้เนี่ย ที่มันมีซาระที่แบบ ที่เขาเรียกอะไรซาระ ซี หนึ่ง อ่ะ ก็ผมยังไม่เปลี่ยน artifact ให้แล้วกันนะ แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเอา artifact ของซาระยกชุดไปให้เบนเนตเลยนะ จะได้ไม่ต้องปั้นใหม่นะ แล้วก็หาถ้วย เอช พี บวกเยอะๆ มาใส่เพิ่มให้นะครับ ก็จะได้เลือดเยอะหน่อย ผมจะทำอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นผมนะ โอเคนะ ทีนี้อิโตะอิโตะใส่ Red Horn แล้วก็ artifact ประจำตัวจัดเต็มนะครับ โอ้ยนี่ก็ปั้นอิโตะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็โกโร่ก็มีนะครับ โกโร่ ซี สาม นะครับ คือพวก support เฉพาะทางเนี่ยคือคือโกโร่ยังดีกว่า เพราะซาระ ซี ศูนย์ เนี่ยคือทำอะไรไม่ได้เลยนะ ผมใช้คำนี้นะซาระ ซี ศูนย์ ซาระ ซี ศูนย์ ถึง ห้า เนี่ยคือแบบได้คะแนน หนึ่ง เต็ม สิบอะแต่อย่างโกโร่เนี่ยโกโร่ที่ไม่ถึง ซี หก เนี่ยผมให้ประมาณสัก ห้า เต็ม สิบ หรือ หก เต็ม สิบ นะครับ ก็คือโกโร่เนี่ยเล่นได้โกโร่ ซี สาม เล่นได้ มันไม่ไม่แย่ถึงขนาดซาระ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งเท่า ซี หก อยู่ดีนะ แต่ก็แนะนำให้ใช้นะครับ แนะนำให้ใช้แล้วก็ artifact ก็เต็มแล้วด้วยนะครับ เออแล้วก็มีตัวอะไรอีก ซิงชิว ซิงชิวก็ดูเต็มใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ xiangling โอ้ xiangling ดูไม่เต็มเลย ว้าว ถ้าจะมีสักตัวที่น่าปั้นเพิ่มนะครับ ผมจะถ้าเป็นผมนะ ผมจะเอาเฟลเนียสให้ xiangling หรือไม่ก็เอาอันเนี้ยให้ xiangling Wavebreaker Fin เนี่ยน่าเล่นมากนะครับทำให้ burst แรงขึ้นนะ แต่ถ้าใช้อันเนี้ยอาจจะต้องเป็นนาฬิกา Energy Recharge ซึ่งก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเออโอเค ก็อาศัย burst แรงเอา แล้วก็ตัวอาวุธเนี่ย Attack เยอะอยู่แล้ว อ่ะ ปาร์ตี้ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเป็นตี้แบบทั่วๆไปเลยอ่ะผมว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็ต้องเป็นอิโตะตี้หนึ่งใช่ไหมแล้วก็เออยาเอะตี้หนึ่งถ้าดูตามอาวุธนะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่มันก็พบปัญหาอยู่ก็คือ ทีมอิโตะเนี่ยตัวหินไม่ครบสามต้องเอาตัวละครหลัก Traveler มา อ่ะทีนี้ขอดู artifact Traveler หน่อย แล้วก็ Traveler artifact หายไปชิ้นหนึ่งโดนใครจิกไปปะเนี่ย เหมือนจะเป็น Traveler Set Emblem นะบวก Damage Burst ใช่ไหม โอ้ก็เอาจริงก็เล่นได้นะเล่นได้นะเอามาเล่นกับอิโตะอาจจะต้องเป็นชิ้นเนี่ยนาฬิกา Attack เนี่ย อ่ะผมเปลี่ยนมาแล้วอ่ะอาจจะเป็นอันนี้เนาะ ก็เล่นได้คือ คือถามว่าตี้นี้เล่นได้ไหมคือต่อเล่นได้แต่ว่า แน่นอนมันมันเขาเรียกอะไรมันมันจะดัน damage ได้น้อยกว่าตัว meta เยอะอย่างเช่น zhongli อะไรเงี้ยถ้ามี zhongli สล็อตเนี่ยมันจะเก่งกว่าเยอะช่วยอุกกาบาตช่วยลดต้านหินศัตรูอะไรเงี้ยนะ แล้วถ้าตรงนี้เป็น Traveler เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเป็นตัว damage ควรจะเป็นตัวแบบเสริม damage ไปอีกอะอย่างเช่นนะ อย่างเช่นแบบซิงชิลไปเลยหรือไม่ก็แบบ ฟิชเชอร์ไปเลยอะ แต่ที่นี้ก็มีความยากอีกเพราะว่ากลายเป็นว่าตี้หินสามตัวแรกเนี่ยเปิดโล่ไม่ได้สักตัวเลยเพราะฉะนั้นผมสำหรับผมนะผมก็ยังคิดว่า คือต่อให้มีอิโตะกับโกโร่แต่ไม่มี zhongli อ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันทำให้แบบ drop ไปเยอะเลยสำหรับตี้นี้นะเพราะว่าคือต้องเอาตัวหินมาเล่นกับตัวอื่นถูกไหมหรืออีกแบบนึงก็คือเอาตัวโล่มาแบบดิโอน่าอย่างเงี้ย
やっぱり私がいなきゃダメだね。
แล้วก็ แล้วก็เอาตัวหินไปอีกตัวหนึ่งแต่ว่า
世界は謎だらけだね。
ตัวหินตัวเนี้ยมันต้อง damage แรงไงมันต้องเป็นแบบหนิงกวงมันต้องเป็นแบบอะไรอะ อาเบโดอะไรเงี้ยอาเบโดตรงเนี้ยพอได้เติม damage แรงอยู่แต่ Traveler เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเติม damage เพียงพอหรือเปล่าที่จะเคลียร์ Abyss สิบสองอะ แล้วยิ่ง Abyss รอบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้อวย charge attack ด้วยมันอวย normal attack ถูกไหม มันก็ทำให้ตีเนี่ย ยากขึ้นนะ ถ้าเป็น Abyss รอบที่มันง่ายกว่านี้หรือ buff เอื้อกว่านี้เนี่ยตีเนี่ยอาจจะเคลียร์ได้แต่ว่า Abyss รอบนี้เนี่ยผมว่าตีนี้เคลียร์ลำบาก โอเคนะอันนี้อันนี้คือความเห็นของตีนี้นะครับ ส่วนตี้ยาเอะ ตี้ยาเอะเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอายาเอะเป็นตัว main เนี่ยก็เอาตัวสายฟ้าเข้าไปอีกตัวหนึ่งเป็นไรเดนใช่ไหมแล้วก็เบนเนต
私についてきてください。
buff แล้วก็ไอ้สล็อตเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวลมที่ buff ได้โหดที่สุดอย่างเช่นคาซึฮะ หรือไอดีนี้เนี่ยไม่มีคาซึฮะก็เป็นเป็นซูโครสก็ได้แต่อย่างตี้เนี่ยที่ที่เจ้าของไอดีเล่นอยู่เนี่ยก็จะค่อนข้างเบานะเพราะหนึ่งไม่มีตัว buff ไม่มีเบนเนตแล้วก็ซาร่าเนี่ยไม่ได้ buff ได้เลยไม่ได้ buff อะไรได้เลยนะครับ เพราะเป็นซาร่า C C หนึ่งไง ก็แนะนำเป็นเบนเนตมากกว่าแล้วก็ จริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นซูโครสก็ไม่เลวนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเบนเนตใช่ไหมแล้วก็สล็อตนี้เนี่ยมันก็เลือกได้หลายตัวอยู่นะอาจจะเป็นซูโครสก็ได้หรือผมแนะนำเป็น ซิงชิลก็ได้นะก็เป็นตัวเหมือน sup ดี พี เอส เอามาตบเสริมดาบน้ำหรือตัวสุดท้ายที่แนะนำคือ xiangling
食
xiangling ก็เล่นดีเหมือนกันเพราะมันมีเบนเน็ตไงมันก็เหมือนแบบเล่นเป็นจับคู่สองคู่เบนเน็ตเติมพลังงานให้ xiangling แล้วก็ตี้นี้เนี่ยมันก็จะมีติด overload ด้วยซึ่งก็อาจจะไม่ใช่แหล่ง damage หลักแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดอะไรเงี้ย ก็ลองดูได้นะครับว่าตัวไหนจะดีสุดนะครับก็แบบให้เลือกได้เลยซิงชิว
完全懲悪。仁義を通すよ。
xiangling เนี่ย
槍に磨きをかけるよ。
ฟิชเชลยังได้เลย
王者の名のもとに。
แต่จะใส่ฟ้าเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ถามว่าเป็นตี้ meta ไหมก็ไม่นะ
雨だれ石をも
ไอดีนี้เนี่ยถ้าเป็นตี้ที่ meta ที่สุดอะเอาจริงนะถ้าถ้าเอาแบบเน้นเคลียร์ก็คือจะไม่ได้เล่นยาเอะนะอ่ะอันนี้อันนี้แบบตัดความอวยออกไปใช่ไหมถ้าจะเน้นเคลียร์เอาแบบง่ายๆแบบเคลียร์ Abyss โอกาสสูงอะ ก็แน่นอนตี้นี้ยังเป็นตี้ที่แบบ
本当に俺を呼んだのか。
top คือผมไปดูสถิติคนจัดตี้ลง
雨だれ石をもうがつ。
Abyss อะตี้นี้ก็ยัง top อยู่นะ top แบบโคตร top นะเพราะมันแรงมากเวอร์นะ คือมันแรงตรงที่ว่าไรเดนอะมัน buff ไอ้ skill E ไรเดนอะมัน buff xiangling กับ buff ซิงชิวได้นั่นอะมันทำให้แบบไอ้สองตัวนี้มันยิ่งบ้าบอแล้วมันก็ buff กันไปกันมา เถื่อนจะจัดตีเนี่ย แล้วก็อีกตี้หนึ่งอาจจะเป็นอายากะ เมื่อกี้ผมเห็นโมนาอยู่ แต่ว่าตี้ฟิสก็เล่นไม่ได้ เออ ก็อาจจะเป็นตี้นี้ตี้หนึ่งแล้วก็ตี้อิโตะอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เพราะมันไม่แย่งตัวอยู่แล้วก็ลองดู ผมผมคิดว่าตี้ไรเดนเนี่ยน่าจะเคลียร์เร็วมากน่าน่าจะเคลียร์บอสได้เร็วมากถ้าถ้าเป็น Abyss ปัจจุบันนะ แล้วก็ถ้าเกิดจะหาที่ลงให้ยาเอะเนี่ยเอายาเอะมาลงกับอิโตะได้ เพราะว่าเป็นยาเอะที่ถืออาวุธประจำตัวอยู่แล้วไม่ไม่ต้องเน้นกด
汝からの誘いであれば
Q ก็ได้เน้นกด
横で。
E ไป หรือเป็นเป็นแบบโหแต่จะเล่นสองหินก็ไม่ได้ ถ้าเล่นสองหินโกโร่ก็ใช้ไม่คุ้มเนี่ยมันจัดยากนะมันมันมันมีข้อจำกัดเยอะพอสมควรคือเอาจริงเนี่ยถ้าเล่นสองหินได้นะ คือเป็นสองหินสองสายฟ้าแบบเนี้ย
私の氷を
เฮ้ยผมว่าอย่างนี้ได้นะโหดจัดเลยนะแบบตัว sup สายฟ้าช็อตรัวๆสองตัวแล้วอิโตะก็ยืนฟันมีตัว buff หนึ่งตัวแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตี้เนี่ยพอได้ แต่ข้อเสียของโกโร่คือถ้าจัดสองหินก็เอาโกโร่ออกไปดีกว่าใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าต้องเอาตัวนี้เข้ามาซึ่งแบบ
やるべきことは
ก็ไม่แน่ใจว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ
まだまだたくさんある。
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่อิโตะถูกปล่อยมาใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเก่งมากเลยนะแต่พอ patch หลังๆมาเนี่ย drop ไปเยอะเลยนะสำหรับผมนะเหมือนอิโตะมันมันข้อจำกัดเยอะเกินไปอ่ะมันเยอะกว่าแบบพวกฮูเต๋าอีกนะ ถ้าให้จัด tier ใหม่เนี่ยอิโตะอาจจะโดนลดลงมาเหลือแบบ A ไปปลาย B ต้นๆเลยสำหรับผมอ่ะมันดูแบบเล่นยากมากเลยช่วงเนี้ยยิ่งถ้าไม่มี zhongli นี่แบบ จัดไม่ค่อยลงเท่าไหร่อ่ะแบบให้เล่นหนิงกวงเหรอมันก็ มันก็ไม่ค่อยเข้าอ่ะนะถ้าใครมีความเห็นตรงนี้ยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากรู้เหมือนกันถ้าคนที่มีอิโตะช่วงเนี้ยคิดคิดยังไงนะถ้าเกิดไม่ไม่มี zhongli หรือไม่มีคุณอเบโดเนี่ย จัดยังไงนะครับโอเคก็ประมาณนี้เกี่ยวกับการจัดที่ ไอ ดี นี้นะก็ที่แนะนำให้ปั้นอย่างยิ่งก็คือ xiangling นะครับ xiangling ได้ใช้แน่นอนแน่นอนเพราะมีไรเดนนะครับเป็นตัวที่ยังไม่ได้ปั้นด้วยนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นไรเดนได้ ส่วนยาเอะตอนนี้ปั้นเต็มมาก็เอาไปแบกได้ทุกคอนเทนต์แหละผมว่ายาเอะแบกได้ทุกคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ Abyss อะนะแล้วก็ทิ้งท้ายคือถ้าอวยยาเอะกับไรเดนอยากให้ตี้มันเต็มๆอ่ะผมแนะนำเปิดคาซึฮะ ถ้าได้คาซึฮะมาลงสล็อตนี้นะ เป็นยาเอะโชกุนคาซึฮะเบเนตนะ ผมบอกเลยอันเนี้ยเคลียร์เคลียร์ได้ทุกอย่างเหมือนกัน แต่มันจะแย่งเบเนตแย่งไรเดนจากตี้อื่น แต่ไม่เป็นไรเราอวย Yae miko นี่ใช่ไหม เอาจริงมันก็ มันอาจจะไม่ได้เทพเพราะยาเอะหรอก มันเทพเพราะคาซึฮะเบเนตมากกว่า <laughs> ก็นั่นแหละนะครับ คาซึฮะเบเนตอยู่กับใครก็เทพนะถ้าถ้ามันไม่ขัดกันอะไรเงี้ยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ประมาณนี้เลยก็ส่วนใหญ่ปั้นมาดีแล้วนะ แค่แบบอาจจะอุดนิดเดียวแบบพวกเอา support มาเติมเติมหน่อยแล้วจัดตี้ที่มัน เออได้ buff จาก Abyss ช่วยอวย แล้วก็ตัวมันแบบดันกันทั้งหมด สี่ ตัว ผมว่าเคลียร์เคลียร์สามสิบหก ดาวได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ มีความเห็นยังไงตอนนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็ยินดีเลยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนกับ ไอ ดี ของคุณ KATASAI นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ รีวิว ไอ ดี จะยังคงดำเนินต่อไปในแผ่นนี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายอู้ อ้าวผ่าครั้งเดียว